สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ fc ทุกๆท่าน มื้อนี้นะทุกคนเนาะ ออนก็จะมาชี้แจงว่าช่องออนนะ วันๆนะ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเขาว่า มีแต่นั่งอวยไทยไปวันๆ บ่ได้เสียเงินเสียหยัง แค่นั่งอวยไทยซื่อๆ รอรับอ่าค่าใช้จ่ายจากคนไทย เนาะ นี่เพิ่นมาเพิ่นมาบอกว่า พี่ชอบดูคลิปคนลาวมาเที่ยวไทยมากกว่า ไม่ค่อยชอบคนที่มานั่งพูด อวยไทยเห็นหลายช่องเลยไม่ลงทุนอะไรเลย แค่มานั่งอวยไทยเพื่อยอดวิวคนที่มาเที่ยวไทยด้วยเงินตัวเองชอบดู ยิ่งชอบดูแต่ถ้า มีผู้สนับสนุนเงินค่านั้นค่านี้ไม่ดูครับ ช่องน้องเมย์พาทัวร์มาด้วยเงินตัวมาด้วยเงินตัวเอง ดูแล้วสนุกมาก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เบิ่งช่องออนในครั้งสุดท้ายเนาะแต่ออนกะ บอกเลยเนาะว่าช่องออนน่ะหลากหลายสไตล์เนาะ คันว่างๆออนก็ได้ไปเที่ยวบ้าง คันบ่ว่างออนก็คือบ่ได้ไป ถ้า fc แบบ fc ติดตามออนน่ะ เขาจะรู้ดีเลยว่า ออนบ่ได้นั่งเว้าอย่างเดียวเนาะ ออนจะเป็นคนแบบว่าจั่งใดอะ ถ่ายในเวลาแบบเราไปรับเงินถ่ายแรงงานเนาะแรงงานที่แบบลาวพม่าเวลารับเงินแล้วก็ได้ไปเฮ็ดหยังเนาะการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็การซื้อกับข้าวในทางฝั่งไทยกับทางฝั่งลาวแล้วก็การ อ่า การกินการอยู่เนาะแล้วก็ คันว่างๆก็อาจจะไปเที่ยวบ้างวันอาทิตย์บ่ได้เฮ็ดหยังอิหยังประมาณนี้ หรือว่าไปจ่ายตลาดอิหยังประมาณนี้เนาะ คือออนบอกเลยออนก็บ่ได้ที่จะนั่งเว้าอย่างเดียวเนาะแล้วก็ถามว่าอวยบ่ก็แล้วแต่คนจะมองเนาะเราก็เว้าด้วยการแบบที่เราเห็นมาเนาะแล้วแต่คนจะมองเพราะว่า หนึ่งคนหนึ่งความคิดความคิดหนึ่งล้านคนก็หนึ่งล้านความคิดแม่นบ่เนาะทุกคน แล้วแต่อันนี้ออนบ่ได้ถือสาบ่ได้ว่าอิหยังเนาะแต่แต่ก็ออนขอบอกเลยเนาะว่าช่องออนเนาะบ่ได้ที่จะนั่งเว้าอย่างเดียวก็มีบ้าง คือออนบอกเลยอย่างหนึ่งเนาะ ออนจะหยุดงานแค่วันอาทิตย์เท่านั้นนะวันอาทิตย์ตอนเช้าอะออนจะไปตลาดเนาะไปตลาดไปหาซื้อของไปนู่นไปนี่ออนก็ได้ถ่ายบ้างแต่ถ่ายบ่อยๆ พี่ๆ fc ก็เบื่อเนาะแต่ออนก็ อาจจะมีไปบ้างไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่เนาะแต่ตอนนี้ชีวิตก็ยังทันได้ลงโตพอปานนั้นที่จะแบบ ไปทุกอาทิตย์ไปทุกอาทิตย์เพราะเราก็ต้องใช้จ่ายเงินแล้วก็ต้องเก็บเงินไว้เพื่อภายภาคหน้าเนาะภายเวลาเราจำเป็นอ่า อย่างเช่นเราบ่สบายหรือครอบครัวแบบต้องการเงินแบบว่าจั่งใดค่าปุ๋ยค่าน้ำมันค่าหั้นค่านี้หั้นนะเราก็ต้องอยากให้เพิ่นเวลาเพิ่นเรากินหยังเราก็อยากให้เพิ่นได้กิน อันนี้มันก็มีส่วนเนาะว่าแบบว่า ว่าจั่งใดอะ เราบ่ได้แบบสิแบบมีจะมาเที่ยวไทย คันซั้นเราก็คือสิแบบ คันซั้นออนก็คือสิบ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยดอกเนาะ ถ้าออนอันนั้น บางคนเขาอ่าแม่นอยู่เนาะน้องเมย์อ่า ช่องน้องเมย์พาทัวร์เพิ่นแบบไปทั่วสาธารทิศเนาะ ออนก็มักเบิ่งมักหลายๆเนาะมักมักเพิ่นแต่ก่อนออนก็เบิ่งว่าเพิ่นไปใต้ไปหั้นไปนี่ได้เงินเท่านั้นเท่านี้เนาะแต่ว่าอย่าลืมว่าเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะเพิ่นเที่ยวอย่างเดียวหั้นนะแบบพาทัวร์อย่างเดียวก็คือทัวร์ตามอ่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แต่ที่เวลาออนเห็นออนไปใต้ออนไปหยังออนบ่ได้ไปเที่ยวไปหยังเลยออนไปทำธุระทุกๆครั้งแต่ออนไปทำธุระออนก็บ่เสียเปล่าประโยชน์ออนก็ได้ถ่ายวิถีชีวิตออนก็ได้ถ่ายว่าเอออ้ายเฮ็ดงานอยู่นี่เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ FC ออนอาจจะรู้เลยว่าเอ้ยออนมาเที่ยวบ่จั่งซั้นจั่งซี้แต่ออนบอก FC ตลอดว่าออนบ่ได้มาเที่ยวออนมาธุระเนาะออนมาทำธุระครั้งนี้ทุกๆครั้งเลยที่ออนไปบ่เคยได้ตั้งใจไปเที่ยวเลยนะเพราะว่าบ่ได้ไปเฮิงเนาะถ้าไปเที่ยวก็คือสิไปเฮิงแล้วก็บ่ได้อยู่แต่หั้นอาจจะไปเที่ยวสถานที่หั้นสถานที่นี้เพราะว่าทางใต้มันมีสถานที่เที่ยวหลายแล้วก็อยู่ทางฝั่งอยู่ทางกรุงเทพคือกันเนาะก็อาจจะเห็นออนไปหั้นไปนี่แต่ว่าบ่ได้ไปแบบสถานที่คือคนอื่นบ่ได้ลงทุนออนก็ยอมรับว่าออนบ่ได้ไปเนาะเพราะว่า กำลังกำลังเรากำลังเริ่มมาเริ่มสร้างครอบครัวเนาะแล้วก็เริ่มแบบที่จะว่าจั่งใดอะการซื้อของเข้าเนาะเราก็ต้องใช้เงินการหั้นการนี้เราก็ต้องใช้เงินเราแบบว่าจั่งใดอะบ่ลงทุนบ่ก็ก็ยอมรับเนาะออนออนยอมรับจากใจจริงเลยเนาะอันนี้บอกตามตรงพี่ๆ FC เลยออนยอมรับเนาะว่าถ่ายวิถีชีวิตเนาะแล้วแต่คนจะมักก็มักคนบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะออนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆที่ยังเบิ่งยังชมออนเนาะทุกคนยังเบิ่งยังชมในยังมักในตัวตนของเด็กน้อยคนนี้แบบเว้าจาก็บ่รู้เรื่องอิหยังประมาณเวลาจับกล้องจับหยังก็อุ๊ยอิหยังประมาณนี้แต่ดีเนาะที่มีพี่ FC เพิ่นคอยแนะนำเวลาจับกล้องหรืออิหยังก็แล้วแต่ประมาณนี้เนาะทุกคนหลายอย่างมากๆเลยช่องออนก็คือเป็นตามแบบบางครั้งก็อาจจะตามกระแสบางครั้งก็อาจจะแบบว่านั่งเว้าบ้างบางครั้งก็อาจจะไปเที่ยวบ้างบางครั้งก็อาจจะไปแบบหั้นไปนี่เนาะไปแบบตามสไตล์หั้นนะไปซื้อกับข้าวไปเซเว่นไปหยังไปหลายๆอย่างก็คือวิถีชีวิตของออนนั่นแหละเนาะก็คือวิถีชีวิตของออนบ่ได้มีอิหยังมากมายบ่ได้ลงทุนคือเขาว่าหั้นแหละอันนี้ออนก็ยอมรับน้อมรับจากใจจริงเลยเนาะยอมรับจากใจจริงแต่ถ้าลงทุนบ่ก็มีบ้างที่จะ ไปเที่ยวหั้นไปเที่ยวนี่ แต่กะช่วงนี้กะบ่ได้ไปผู้เดียวเนาะ แต่กะอาจอาจจะพาแฟนไปแหน่เนาะ เพราะว่าเราก็เคยเห็นแหละ แต่ในสะกรุงเทพอะก็บ่เคยไป บางสถานที่ออนก็บ่เคยไป และก็อยากไป เดี๋ยวถ้าหามื้อหาวันว่างๆ หามื้อหาวันช่วงเราที่มีเงินอิหยังพอใช้จ่ายอิหยังเราก็จะอาจได้ไปเนาะ ออนก็อยากไปนะ บ่แม่นว่าออนบ่อยากไปนะพี่ๆ FC ออนก็อยากไปเนาะ แต่ออนก็ยังช่วงนี้ก็ยังแบบเราประหยัดไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเกิดอิหยังขึ้นคันเราบ่มีเงินแล้วมันสิลำบากภายภาคหน้าเนาะ ลำบากทั้งเราลำบากทั้งคนในครอบครัว ออนบ่อยากให้ไผมาลำบากนำออนเนาะ บ่อยากให้อ้ายเอื้อยน้องมาลำบากนำ ถ้าเราเป็นหยังขึ้นมาแล้วเราบ่มีเงินປິ່นปัว อย่างเช่นออนเนาะ ช่วงเดือนที่แล้วอะ สองเดือนที่แล้วอะ ออนเจ็บท้องเนาะ เจ็บท้องเข้าโรงหมอ นึกว่าแบบสิจ่ายแพงเนาะ แต่ว่าจ่ายแค่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท ออนโคตรดีใจเลย เพราะว่าออนตอนนั้นมีเงินติดตัวแค่สองพันบาทเองเนาะ คือแบบน้ำตาไหลตอนนั้นคิดว่าโอ๊ยเสียหลายแน่ๆ ก็บ่ได้เสียหลายก็ถือว่าดีเนาะ ตอนนั้นก็บ่ได้คิดถึงไผคิดถึงแต่เอื้อยพ่อแม่อิหยังประมาณนี้เนาะ หลายๆอย่างนะทุกคน หั้นล่ะ คือตอนนี้ก็ยังประหยัดอยู่เนาะทุกคน ประหยัดไปอยู่เนาะ ประหยัดไปก่อน <laughs> ประหยัดไปก่อน เดี๋ยวถ้าออนมีงบตอนใดก็ออนก็อาจจะได้ไป แล้วก็ออนมีเวลาออนก็อาจจะได้ไปเนาะ ถ้าพี่ๆ FC เบื่อก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้ามีงบพู้นแหละเนาะจั่งจะได้ไปเนาะ <laughs> มีงบพู้นแหละ ตอนนี้ก็อาจจะได้ถ่ายเห็นถ่ายตามสถานที่ตามแบบโอ้โฮ ตามทางเข้า ทางเข้าห้อง ทางเข้าคอนโด ทางไปโรงงาน ตอนรับเงิน ตอนเลิกงานอิหยังแหละ ประมาณนี้แหละชีวิตออนบ่มีหยังดอกทุกคนบ่มีหยังเลย บอกเลยเนาะ ออนก็ต้องแบบ อื้อฮือ เว้าแล้วก็ม่วนในการชีวิตนี้บ่เพราะว่าบ่ได้นั่งรถบ่ได้เมาหั้นนะ แต่ก็ถามว่าอยากไปอยากไปสุดๆเลย อยากไป อ่า ออนอยากไปบ่อยากไปแบบหลายๆสถานที่อะ หลายๆสถานที่อยากไปหลายเนาะ ถ้ามีโอกาสถ้ามีงบออนก็อาจจะได้ไปนะทุกคน โอเคเนาะ คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่ๆ FC เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ออนนำเด้อจ้ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดทุกคลิปของออนเนาะ อ่า อีกสองร้อยก็ถึงสองหมื่นซับแล้ว โอ้ ดีใจหลายหลายเนาะ ที่ FC เอ็นดูออนไลน์ออนก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเนาะ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย